สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันจากเมื่อวันที่สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ และเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินเนี่ยนะครับได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก พูดถึงที่ดินราชพัสดุนะครับของกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังบอกว่าถ้าอนุญาตให้ทางด้านโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเข้าไปจะตั้งโรงพยาบาลสนามนั้นจะสามารถที่จะรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้เพิ่มอย่างน้อยอีก สามพัน เตียง ล่าสุดนั้นวันที่สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางด้านพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนานั้นได้โพสต์ เฟซบุ๊ก อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยคุณหมอเหรียญทองนั้นได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้แบบนี้บอกว่านี่คือสภาพ พื้นที่ที่ดินราชพัสดุณเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่สามกรกฎาคม หกสิบสี่ ขนาด หก ไร่เศษริมถนนแจ้งวัฒนะที่กรมธนารักษ์กระทรวงการคลังอนุญาตให้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเข้าจัดตั้งโรงพยาบาลสนามระดับหนึ่งพลังแผ่นดินสองเพื่อรับผู้ป่วยโควิดจำนวนมากกว่า สามพัน เตียงอย่าเพิ่งตกใจว่าพื้นที่ที่เต็มไปด้วยวัชพืชปกคลุมจำนวนมากจนดูน่ากลัวขนาดนี้จะเหมาะสมที่จะตั้งโรงพยาบาลสนามหรือ ผมเป็นนายทหารยุทธการกรมการแพทย์ทหารบกและเป็นอาจารย์สอนวิชาเสนารักษ์สนามว่าด้วยการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามในเขตยุทธบริเวณดังนั้นถึงแม้จะมีสภาพป่าภูเขาเกาะหรือสภาพแวดล้อมจำกัดอย่างไรผมก็ต้องทำให้ได้สิครับนี่คือภารกิจโรงพยาบาลสนามในสงครามโรคระบาดในเมืองที่มีประชากรมากกว่าสิบล้านนะครับ นี่คือการรบในเมืองของทหารหมออย่างผมครับโม้ชิบหายอีกแล้วอย่าไปศรัทธาผมมากผมชูสองนิ้วตามอย่างพี่ตู่นะครับใครไม่ชอบกรุณาไปไกลๆตีนของผมด้วย ขณะที่รถไถรถเกรดและเครื่องจักรจากบริษัทวิไลสิริจำกัดบริษัทก่อสร้างในเครือมงกุฎวัฒนะได้เข้าสู่พื้นที่แล้วทั้งนี้การถากถางวัชพืชและปรับพื้นผิวจะเริ่มขึ้นในวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นจะเริ่มตั้งโรงพยาบาลสนามชั่วคราวขนาด สามพัน เตียง ให้สามารถรับผู้ป่วยโควิดจำนวนมากได้ภายใน เจ็ด วันที่ดินราชพัสดุแปลงนี้ห่างจากโรงพยาบาลนมมงกุฎวัฒนะเพียงแค่ สองร้อย เมตรจึงมีความเหมาะสมในด้านการส่งกำลังบำรุงทางการแพทย์และการขนลำเลียงผู้ป่วยจากโรงพยาบาลสนามไปยังโรงพยาบาลประจำถิ่นมงกุฎวัฒนะและโรงพยาบาลสนามระดับสามพลังแผ่นดินหนึ่งถึงแม้จะมีความยากลำบากในการถากถางวัชพืชและการปรับพื้นผิวขนาดใหญ่ถึงหกไร่เศษเพื่อเตรียมพื้นที่จะตั้งโรงพยาบาลสนามก็ตามเราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว ลงชื่อพลตรีเหรียญทองแน่นหนาทหารหมอเก่าและแก่ที่เป็นทหารชั่วชีวิตทั้งไม่มีวันตายไปจากความจงรักภักดีต่อพระเจ้าแผ่นดิน สาม กรกฎาคม หกสี่ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพร้อมกับแนบภาพพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยครับหมายคุณผู้ชมนั้นได้เห็นได้ชมกันด้วยว่าสภาพพื้นที่ก่อนที่ทางด้านคุณหมอเหรียญทองนั้นเนี่ยนะครับจะใช้เครื่องจักรจากบริษัทวิไลสิริจำกัดเข้าไปดำเนินการในการที่จะปรับพื้นที่นั้นเป็นอย่างไรนี่ครับก็ผ่านไปหนึ่งวันครับกระทรวงการคลังนั้นก็อนุญาตให้คุณหมอเข้าใช้พื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ